อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะแนะนำนะครับ วิธีลับมีดนะครับ เก้าเก้า นะครับ รุ่นดังเดิมนะครับ ใบมีดมัน จะหนานะครับ รุ่นนี้ นะครับ ก็ดีสำหรับ การกรีดยางนะครับ ใบมีดที่หนาอย่างนี้นะครับ แต่มันจะแต่งยากและลับยากนิดนึงนะครับ เพราะว่า ถ้าเรา ลับมีดนะครับ กดหินนะครับ จากทางด้านในนะครับ ไม่ถึงปลายคมนะครับ ปลายคมคืออยู่ส่วนนี้นะครับ กดหินให้ถึงปลายคมนะครับ ผมจะแนะนำให้ดูนะครับ วันนี้ นะครับ เวลาเราลับมีดนะครับ เราต้อง นี่นะครับ ตั้งหินนะครับ ให้เรียบนะครับ นี่นะครับ ตั้งหินให้เรียบ จนถึงปลายคมนะครับ ปลายหินต้องถึงปลายคมนะครับ เวลาถูไปทางด้านหน้านะครับ นี่นะครับ ผมจะสาธิตให้ดูนะครับ แล้ว ในแต่ละครั้งนะครับ ถ้ามีดมันยังมีความหนานะครับ สำหรับ มีดที่ทางร้านแต่งให้นะครับ ก็ ที่จริงแล้วมันก็ มีความ บางอยู่พอสมควรนะครับ แต่บางไม่เยอะนะครับ เพราะว่า เขาจะรับ แต่งนะครับ ถูที่คม นะครับ ฝั่งทางด้าน ใบมีดนะครับ ก็จะไม่ถูให้นะครับ เพราะจะเน้นที่คมอย่างเดียวนะครับ ก็ใบมีดยังมีความหนานะครับ ครั้งแรกที่ท่านไปรับก็ นะครับ ใช้หินนะครับ หลังจากกรีดเสร็จใช้หินเบอร์ นะครับ เบอร์สองร้อยยี่สิบนะครับ ถูนะครับ ถู นะครับที่ใบมีดนะครับ ส่วนนี้นะครับ แล้วก็ซุยที่ ที่พุงมีดนะครับ ถูอย่างนี้นะครับ ตั้งหินให้เสมอเรียบนะครับ ถูอย่างนี้นะครับ ถูนะครับ แล้วใบมีดนะครับ กับพุงมีด ที่หูมีดไม่ต้องไปเน้นถูมันเยอะนะครับ ตั้งหินให้เสมอนะครับ ถูไปมาอย่างนี้นะครับ แล้ว เรามาเน้นนะครับ ถูที่คมนะครับ รอยที่เขา เราถูตามรอยที่เขา แต่งมาให้เลยนะครับนี่ครับถูอย่างนี้นะครับ ถูแต่คมมีดมันจะบางขึ้นนะครับ ก็ ถ้ากลัวอย่าให้ไปโดนนะครับอย่าให้ไปโดนเดือยเยอะนะครับ ให้มาถึงข้างเดือยพอนะครับ นี่นะครับ ถูให้ถึงข้างเดือยพอแล้วตวัดหินออกนะครับ ตวัดตวัดหินออกอย่างนี้นะครับ แล้วเพื่อเพื่อให้ คมนะครับ คมมีด มันบางขึ้น นะครับ และที่พุงเราก็ ถูนะครับถู ถูอย่างนี้นะครับอย่าให้ไปโดนเดือยนะครับอย่าให้โดนเดือย ถ้าโดนเดือยเดือยหายนะครับ เวลาจะให้ ที่เดือยนะครับ คมนะครับเราก็ถูอย่างนี้นะครับ ถูเอียงลงไปนะครับนี่นะครับแล้วตวัดไปหาปลายเดือยนะครับแล้วตวัดไปหาปลายเดือยอย่างนี้นะครับ ถ้าเดือย เอียงออกมาทางด้านหูเราก็ใช้หินนะครับ ถูไปที่ปลายนะครับอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ถูไปอย่างนี้นะครับ ถูอย่างนี้นะครับถูและตวัดปลายหินเข้าทางด้านพุงนะครับนี่นะครับ นะครับแต่ถ้าถ้าเราไม่ชำนาญเราทำอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ครับแต่ต้องทำไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับตรงที่ เดือยเราก็ทำอย่างนี้นะครับ นั่นนะครับ แล้วเดือยมันจะคมนะครับ และทางด้านนอกเราก็ลูบๆเอานะครับลูบๆพอนะครับที่พุงเราก็ แต่งถูให้คมมีดมันเอียงเข้าหา เข้าทางด้านในนะครับ นะครับ ใบมีดที่มันบางขึ้นมันจะกรีดลงลึกเพิ่มขึ้นอีกนะครับ การที่ลับมีดแล้วเรามาลับให้คมนะครับลับคม การลับคมต้องใช้หินนะครับ นี่นะครับ ใช้ปลาย หินและข้างหินนะครับ ตั้งทับ มีดนะครับ ให้เรียบรอยที่เราถูนะครับตรงที่มัน slope อยู่นะครับตรงที่มัน slope เอียงอยู่นะครับถูอย่างนี้นะครับถู นะครับถู นะครับ ถูให้หินฝั่งด้านในนะครับ ชิดกับ ตัวมีดนะครับตัวใบมีดเนี่ยนะครับให้มันอยู่อย่างนี้นะครับมันจะไม่โดนเดือยนะครับ เราก็เริ่มถูจากมุมนะครับมุม กดปลายหินให้ให้ถึงคมมีดนะครับ จนมาถึงข้างเดือยนะครับนี่นะครับ จนมาถึงข้างเดือย นะครับอย่าให้โดนเดือยนะครับเนี่ยถูไปอย่างนี้นะครับถูสลับไปมาอย่างนี้นะครับที่หูมีดนะครับ นะครับตรงนี้คมนะครับมันจะบางและมันจะคมนะครับระวังหน่อยนะครับ ทีนี้นะครับที่เดือยเราก็ถูอย่างนี้ก็ได้นะครับ นะครับถูอย่างนี้ นะครับ และที่หูเอ่อที่ร่องเดือยเราก็นะครับไม่ต้องไปถูมันเยอะนะครับ นะครับ เพราะว่าปลายเดือยมันจะบางอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเวลาเรา ถูนะครับ ฝั่งทางด้านหูเวลาเราจะให้ปลายเดือยคมนะครับ แต่ฝั่งทางด้านในนะครับ ทางด้านพุงมีด ส่วนมากแล้วก็จะ ลับมีดเขาจะเอียงหินนะครับอย่างนี้นะครับผมไม่แนะนำนะครับเพราะว่ามันจะทำให้กินหน้ายางนะครับนี่ครับ การลับลักษณะอย่างนี้นะครับ ต้องให้หินนะครับ ชิด นะครับแนบชิดกับ ตัวมีดนะครับเกือบทั้งหมดนะครับนะครับประมาณนี้นะครับ เนี่ยนะครับ นะครับเวลาเราถูนะครับ เวลาเราจะให้เดือยคมนะครับเราก็ถูไปอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ถูไปนะครับถู อย่าให้ ปลายของ หินนะครับไปโดนเดือยนะครับถูอย่างนี้นะครับ ถูอย่างนี้แล้วนะครับเวลาที่เดือยนะครับเราก็นะครับ ตวัดออกไปทางด้านหน้านะครับ ทางด้านขวามือนะครับ อืมนะครับ ละ ถูไปนะครับแล้วก็ตวัดออกนะครับอืมนะครับ เดือยมันก็จะคมนะครับ แต่ต้องดูเดือยเดือยด้วยนะครับ เราต้องถูจากทางด้านบนนะครับลงไปหาเดือยนะครับ เพื่อไม่ให้มีดเป็นพุงนะครับสูงกว่า เดือยมีดนะครับวันนี้ผมจะไม่จุ่มน้ำให้ดูนะครับ ก็จะสาธิตให้ดูนะครับบางท่านยัง ไม่เข้าใจนะครับ การลับมีดนะครับ ข้างนอกนะครับเราจะถูถ้าเราถูไปถูมาอย่างนี้นะครับ อ่า คมมีดนะครับจะกินเนื้อหินนะครับและมีดมันจะคมช้านะครับ ทางด้านนอกที่หูมีดนะครับกับที่เดือยนะครับเราใช้ลูบเอาอย่างนี้ก็ได้นะครับอย่างนี้ก็พอนะครับ มันจะ มันจะคมเร็วกว่าการที่เราถูไปถูมาอย่างนี้นะครับ เพราะการถูไปอย่างนี้นะครับหิน จะกินคมจะกินเนื้อเหล็กนะครับจะกิน เนื้อเหล็กแล้วคมมีดก็จะคม แต่ถ้าเรา ถูกลับมาอย่างนี้ นะครับ หิน ถูไปทางด้านหน้านะครับ หินกินเนื้อเหล็กนะครับแต่ถ้าพอเราดึงกลับมานะครับ คมมีดจะกินหินแล้วลับยังไงก็ไม่คมนะครับ นะครับสำคัญตรงนี้นะครับ ลูบไปอย่างเดียวนะครับ ถ้าเราเป็นมือใหม่นะครับที่ผมหลายๆคลิปที่ผมเห็นผมถูไปถูมาอย่างนี้นะครับ ผมถูไอ้ช่วงข้างหลังนะครับช่วงที่ด้านนี้นะครับ เพื่อให้มัน เสมอนะครับ ในช่วงปลายเวลา ผมจะ รับให้มันคมแล้วผมก็จะลูบนะครับ นะครับ หลายๆคลิปที่ผมทำลงนะครับผมก็จะลูบอย่างนี้นะครับ แล้วแล้วมีดมันจะคมพอลูบทางด้านนอกเสร็จเราก็มาลูบทางด้านในนะครับนี่นะครับ ส่วนที่เราลับแล้วนะครับมันไม่คมมากที่สุดคือนะครับ อยู่ช่วงนะครับอยู่ช่วง นะครับอยู่ช่วง ช่วง ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับประมาณตรงนี้นะครับ หันคมมีดนะครับกลับเข้าหาตัวนะครับ แล้วก็มองดูตรงไหน นะครับคมมีด มี ความหนาอยู่บ้างนะครับเราก็ ถ้ามันมีความหนาอยู่เราก็เน้นนะครับเน้นถูตรงที่มันมีความหนาอยู่เลยนะครับถูตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ลูบ นะครับ ทางด้านพุงมีดเราก็เอียงหินนะครับ ฝั่งพุงมีดตรงนี้นะครับมันจะกินคมมีดหรือไม่กินคมมีดเอ่อไม่กินหิน คมมีดไม่กินหินหรือไม่กินหินไม่สำคัญนะครับ ตรงข้างเดือยเท่านั้นนะครับ ที่ จะกินหน้ายางนะครับ แต่ก็ลูบ นะครับอย่าให้มันกินหน้ายางนะครับตรงเดือยเท่านั้นที่จะกินนะ กินท่อน้ำยางนะครับกินเปลือกแข็งนะครับที่หูมีด จะกินเปลือกแข็ง เสร็จแล้วเราก็มาลูบนะครับ คมมีด ที่เดือยนะครับ ลูบไปอย่างนี้นะครับ นะครับ ลูบไปถึงปลายเดือยนะครับแล้วตวัดออกนะครับ มือไปชนขากล้องนะครับขออภัยด้วย นี่ครับ และที่หูนะครับ เราก็ลูบ นะครับ ที่เดือยเราก็ตวัดเข้าไป นะครับ นี่นะครับ ก็หวังว่าทุกคนนะครับจะเข้าใจนะครับ นะครับ แค่นี้ นะครับ เพราะบางท่านรับอย่างนี้นะครับไม่รู้ไปเอียงหินทำไมนะครับนี่ทำอย่างนี้นะครับ ไม่รู้ไปเอียงทำไมนะครับ พอเอียงหินปุ๊บ ตรงข้างเดือยจะเป็นร่องเลยนะครับ มีดมันจะคมได้ยังไงนะครับถูแค่ ส่วนของปลายหินนะครับส่วน นิดเดียวนะครับเราต้องถูทั้งแผ่นนะครับ นะครับต้องให้มัน แนบชิดอย่างนี้นะครับทั้งแผ่นไปเลยนะครับ ตรงข้างเราก็เอียงหินนิดนึงนะครับเพื่อให้มัน นะครับให้หน้าหินมันเข้าในร่องนะครับ ถ้าหินมันยังหนานะครับถ้ามันไม่เข้าเราก็ต้องใช้หินหยาบนะครับถูหินให้บางนะครับ ครับ ถูอย่างนี้นะครับ แล้วมีดมันจะคมเร็วนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ขอมานะครับคลิปนี้นะครับ สำหรับมือใหม่นะครับที่ยังรับไม่เป็นนะครับ ก็ฝากทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ แค่นี้นะครับ มีดก็คมนะครับ ขนาดยังไม่จุ่มน้ำนะครับ เดี๋ยวผมจะ กรีดให้ดูนะครับ ว่าคมไม่คมนะครับ มีดจะคมไม่คม มันต้องกรีดไม้นะครับ กรีดไม้อย่างนี้เลยนะครับนี่นะครับ ไม้นี้เป็นไม้แกนไม้นะครับไม่ใช่ไม้ธรรมดานะครับที่เอามาทำที่ลับมีดนะครับถ้าไม้ธรรมดาผุเร็วนะครับต้องใช้แกนไม้อย่างเดียวนะครับ นะครับ ที่เดือยนะครับ นี่นะครับ นะครับมันจะกินมาบางเลย ที่พุงมีดจะไม่ค่อยกินนะครับผมจะรับให้ อ่านะครับมันจะกินมาบางๆ นี่นะครับ นะครับหลังจากกรีดเนื้อไม้เกลียดกรีดเนื้อไม้นะครับ ก็นะครับคมมีดยังกดเล็บเหมือนเดิมนะครับ คมไม่มีการ เสียเลยนะครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ นะครับขอลาทุกท่านนะครับ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ กดไลค์นะครับ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ นะครับ เดือยก็จะประมาณนะครับนี้นะครับ ผมจะไม่ทำให้เดือยยาวเดือยยาวจะกรีดน้ำยางออกน้อยกว่านะครับ ตัวนี้มีดรองหกสิบห้าองศานะครับ แล้วก็ มันจะดูยากนะครับ เพราะว่า แสงมัน แดดมันส่องมาแล้ว มันมองไม่ค่อยชัดนะ ครับ เดือยถ้าดูจากมุมฝั่งนี้นะครับเดือยจะสั้นนิดเดียวเห็นไหมครับ เดือยจะสั้นนิดเดียว โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาทุกท่านนะครับไว้เพียงเท่านี้นะครับอัสสลามุอะลัยกุมครับสวัสดีครับ